นะ
ถ่ายรูป
เอ้า
นั่งโซฟาเลยนะ
ค่ะพอดีมันมาทำบุญให้ครบรอบวันเสีย
โอ้ เขียนชื่อเลยเนาะ
เขียนแล้วค่ะ
สาธุสาธุ ครบรอบกี่ปี เยอะเลยที
ห้าปี
ห้าปีแล้ว น้องนินเนวไปเอาเทียนพ่อ
เชิงเทียนใช่ไหมครับ
กันอยู่ข้างนอก ห้าปีแล้ว อยู่ในเทียนอยู่นี่หลวงพ่อวางไว้นี่ข้างบาทนี่ข้างบาทนี่ ลืมมาซื้อมาด้วย
หลวงพ่อมีเงินถวาย
ได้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 สาธุสาธุ ข้างก่อนนึงพ่อก็
เขา
ดาวบอกกันพ่อก็เผาไปข้างก่อนเนี่ย
ที่หลีบอก
เอาออกออกอะไรแหละออกแล้วนึกว่ามีไอเดียนะก็แบบนี้หน่อยหนึ่งใบน้ำตาเนาะ
ครับผม
ไปขึ้นมันมันหมดแล้ว
เผาไปไป ไปเผา
จะได้ส่งให้เพิ่นด้วย
มันมีที่ไหน
ไม่ได้ไม่ได้ตรวจดู
มันมันมี นิทานก้อนหนึ่งว่า เผาเงินสดไปให้เตี่ย ทีนี้เตี่ยไปโดนจับหาว่าเงินปลอม มันอยู่คนละ
โยมว่านะโมสามจบนะวันนี้คุณโยม คุณโยมนิภากิจสวัสดิ์ไพศาล ได้มาทำบุญถวายสังฆทานเพื่อ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ดวงวิญญาณญาติญาติ มีนายทนาย ทันมีทาวงศ์ ที่ล่วงลับไปแล้วนะห้าปีแล้วนะ วันนี้คุณโยมนางสาวนิภากิจสวัสดิ์ไพศาลมา ถวายสังฆทานเพื่อได้ได้อานิสงส์ที่สมบูรณ์คุณโยมก็ว่านะโมสามจบนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
ว่าตามนะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
สังฆทานิ
สังฆทานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานิ
สังฆทา
สะปะริวรานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคั
อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ ข้าพเจ้า ขอถวายสังฆทาน เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล ขออานิสงส์ จากการถวายครั้งนี้ ขอให้ข้าพเจ้า มีความอยู่เย็นเป็นสุข มีความเจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่และการงาน พร้อมถึงทรัพย์สินเงินทอง อันหนึ่ง ข้าพเจ้า ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แด่ดวงวิญญาณ นายทนายมีทาวงศ์ ขอรับพระอานิสงส์ จากการถวายครั้งนี้ ของข้าพเจ้า ขออาราธนา หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปง จงปกปักรักษา ข้าพเจ้า พร้อมด้วยญาติญาติ จงมีแต่ความสุขความเจริญ ตลอดกาลนานเทอญสาธุสาธุห้าปีแล้ว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปจิตตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปจิตตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปจิตตวานิรุชันติ เตสังอุปสโมสุโข อานิสงส์ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณโยมถวายวันนี้นะ ขอไปถึงดวงวิญญาณในท่านใน ท่านมีทาวงนะในรับพระราชสงฆ์จากคุณโยมนิพากิจสวัสดิ์ไพศาลนะในมา ถวายวันนี้ขอเป็นพลังบุญส่งถึงดวงวิญญาณนายท่านในนะท่านมีทาวงนะสาธุสาธุ อ่าตรงนี้เรา ให้โยมให้กรวดน้ำก็ได้นะ ตัวนี้ด้วยเต็มเลยนะตรงนี้ตัวนี้ด้วย พร้อมแล้วนะ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภะ ลังสาธุสาธุ